สวัสดีค่ะ พบกับน้ำเพชรอีกแล้วนะคะ ในรายการ Inside NSM ค่ะ รายการที่พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ผ่านองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แม่เหล็กคือแร่หรือโลหะนะคะ ที่มีคุณสมบัติดูดเหล็กได้ และยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะการนำแม่เหล็กมาผลิตเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือรถไฟฟ้าที่เรานั่งกันอยู่ในทุก ๆ วันนี้นะคะ ก็ยังนำแม่เหล็กมาเป็นส่วนประกอบค่ะ วันนี้น้ำเพชรจะพาคุณผู้ชมไปเรียนดูเรื่องราวเกี่ยวกับแม่เหล็กนะคะ ว่าเขามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเรื่องราวของแม่เหล็กกันก่อนดีกว่าค่ะ
วิลเลียม กลิวเบิร์ต แพทย์ นักวิทยาศาสตร์ และนักปรัชญาธรรมชาติชาวอังกฤษ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันแปดสิบเจ็ด เกิดที่เมืองโคลเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เรียนแพทย์ที่วิทยาลัยเซนต์จอห์น แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม จนเขาเสียชีวิต เขาเริ่มศึกษาทดลองเกี่ยวกับแม่เหล็กและไฟฟ้าในระหว่างที่ทำงานเป็นหมอ ทดลองสภาวะของแม่เหล็ก ค้นหาวัตถุต่างๆ ที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กนานกว่า ยี่สิบ ปี จนในที่สุด ผลการทดลองของเขาได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือ De Magnete ในปีคริสตศักราช สองพันสาม ซึ่งเขาได้เสนอแนวคิดว่า โลกเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่มีขั้วแม่เหล็ก แนวคิดนี้อธิบายว่าเหตุใดแม่เหล็กหรือเข็มทิศจึงชี้ไปทางทิศเหนือและทิศใต้อยู่เสมอ ก็เพราะว่าแม่เหล็กถูกขั้วแม่เหล็กของโลกดึงดูด นอกจากนี้เขายังค้นพบไฟฟ้าสถิต Static Electricity โดยใช้แท่งอำพันถูกับวัตถุต่างๆ แล้วจะเกิดอำนาจการดึงดูด ซึ่งเขาเรียกอำนาจดังกล่าวว่า Electricity ซึ่งต่อมาเป็นคำเรียกของไฟฟ้า กลิวเบิร์ตเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก นับว่าเขาเป็นคนแรกที่ทำการศึกษาทดลองเกี่ยวกับแม่เหล็กและไฟฟ้า ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้แก่นักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรไฟฟ้าในรุ่นต่อมา เขาได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งไฟฟ้า และได้มีการตั้งชื่อหน่วยวัดแรงคลื่นของแม่เหล็กว่ากลิวเบิร์ต เพื่อเป็นเกียรติแก่เขาด้วย
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบแม่เหล็กกันไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของแม่เหล็กกันดีกว่าค่ะ